สวัสดีครับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมซ่อนแอบสุดฮาอย่าง Hide.io ครับผมเป็นเกมซ่อนแอบที่ผมบอกได้เลยว่ากลาวมากๆ <laughs> จริงๆคือตอนผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือผมขำกันจนท้องแข็งอ่ะเกมนี้เลย <laughs> แบบขำจนไม่รู้จะแบบยังไงแล้วอ่ะคือท้องแบบแข็งไปหมดเลยจริงๆก็โอเคมาไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวไปดู gameplay ที่ผมได้อัดไว้เลยดีกว่าว่าเกม Hide.io เกมซ่อนแอบในวันนี้เนี่ยมันจะมันแล้วก็ฮาขนาดไหนโอเคมาไม่รอช้าไปรับชมกันได้เลยครับผมไป โอเคมาผมเป็นคนซ่อน <laughs> เก้าอี้เนี่ยนะ นี่นี่นี่ดูจำนี่นี่ มัฟเขาให้
Oh, come on.
โอ้โหมึงโป โปแล้ว เกินไป เล่นโป เล่นโปกับเกมแนวนี้เนี่ยนะโอ้โหสุดจริง มีคอมพิวเตอร์เลยวะ ดูดิ ไอ้พวกนี้เดินผ่านไปผ่านมาไม่เห็นเลยอ่ะ นี่อย่างเนียนอ่ะดูดิ เนียนเกิน ดู มาแล้ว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  ไอ้มองไม่เห็น มันไม่รู้เว้ย ดูดิไอ้นี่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  โหต้องเติมกี่บาทวะนั่นน่ะโอ้โหไปละ ไปแล้ววะ นี่ยังไม่ออกนี่ยังไม่ออก มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ จะเห็นได้ไงล่ะเพื่อน เฮ้ย ไม่โอ้โหตอนแรกมันเนียนแล้วนะอะไรวะ โอเคได้เป็นคนหา มาจดจำแผนที่นิดนึง เอาตรงๆเลยก็จำไม่ได้แหละคุณผู้ชม <laughs> อยู่ไหนกันบ้างนี่ <laughs> อย่าตีมั่วสิเพื่อนเจ็บนั่นน่ะเฮ้ยสุดยอด อันนี้แปลกๆนะ มาบ <laughs> โอ้ยเจ็บเลย เฮ้ยนี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยเพื่อน ฮัลโหล เอา เฮ้ย เอา เอาอะไรอ่ะคุณผู้ชมไม่เข้าใจ ก็ผมว่าผมตีโดนนะเอ้าแต่ทำไมผมตายเอ้า <laughs> อย่างวะเนี่ย โอเคเรามาดูนี่มั้ง <laughs> กูจะตัวนี้ ดูมาดิหลานเนียน เนียนไหนวะ มาแล้วมาแล้ว เพื่อน ตรงนี้ดิเพื่อน อยู่ตรงนี้สเก็ตบอร์ด เห็นป่ะ เอาโดนละเรียบร้อย เรียบร้อย โดนแน่โดนแน่โดนแน่แน่ มาพอให้เอ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยดูมันจุก ดูมันจุก เอาโดนไหมเอาเฮ้ยยังรอดอยู่เอา หลบใต้เก้าอี้ป่ะเอายังไง เอาเดี๋ยว เอาเพื่อนเดี้ยงเฉยเอาไงเอา ไม่รอดรอดไหมเอา ผมว่ามันรอดชัวร์เลยอ่ะ เอาให้ได้ดิเนี่ยมาลุมมันหน่อย เดี๋ยวเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยมาลุมหน่อยดิ เอา ปล่อยมันโดดเฉยเอา <laughs> อะไรกันนี่ ตรงนี้เพื่อนนี่ นี่ ตีมัน ตีมันเพื่อนดักมันดักมัน <laughs> ดักมันเพื่อนดักมัน <laughs> เรียบร้อยสำหรับหน้าจุกดีนะ เก้าอี้ ยังเนียนอ่ะคุณผู้ชมดูดิ เอ้ยเฉยเลยนิ่งด้วย โดนละมึง มาบก็ให้ <laughs> โอ้ยด่านอะไรเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยผม จะ ผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ผมเป็นอะไรวะน่ะ โอ้ เป็นกระถางเอ้ยไม่ใช่กระถางดิถังขยะ อยู่ไหนล่ะถังขยะ ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่เลยนี่เลยนี่มาร์คไม่ต้องไปไหนไกลแล้วตรงนี้แหละโอ้วิ่ง <laughs> ดูก็อีดิ <laughs> จะวิ่งไปไหนเนี่ยเพื่อนเอา <laughs> ดูดิไอเดียอะไรเนี่ยเอามาอยู่ข้างหน้าเฉยเอาโดนนะเอา คุณผู้ชมสวยแล้วสวยแล้ว ผมจะรอดไหมวะ ที่ผมต้องรอดดิวะ เฮ้ยไม่โดนอย่านะเพื่อนอย่า เกือบเฉียดนิดเดียว <laughs> มันไม่รู้ เฮ้ยอย่าเอา ดูซูเปอร์แมนเนี่ยคุณผู้ชมดูมันนะ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ ผมดูไม่ออกอ่ะ คืออะไรอ่ะ ดูมันดิ ดูมันแอบเลย ไอ้เหี้ยใต้โต๊ะ ดู แล้วนี่อะไรดิ เอ้า <laughs> ติดบั๊กเหรอเพื่อนเอ้าอะไรวะอู้มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมดูนะ จะเห็นไหมคุณผู้ชมว่า ผมว่ามันไม่เห็นเว้ย ดูดิ เอาโดน เอาโดนจุกไปหนึ่ง step ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะอยู่ไหนวะมุมสูงดิ ไหนวะ อยู่ดิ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  นี่มันแอบโคตรกวนตีนเลยคุณผู้ชมดูดิ ไหนวะไหนวะ ไอ้นี่ยืนเหวอ เฮ้ยในห้องครัวไม่มีแล้วเพื่อน อยู่ดิ เรามาดูกันว่าไอ้เนี่ยมันจะรอดไปถึงตอนไหนวะเดี๋ยวนี้เหลืออีกประมาณ70กว่าวิอ่ะเอาขอให้รอดเพื่อนเอา เดี๋ยว วิ่ง วิ่งหากันจ้าละวันเลยเอา ดูดิ เอาออกมาทำไมอ่ะเอารอดดิไปแล้วชิวเลย วิ่งชิวเลยเอารอดไหมเอา เอาวิ่งวิ่งเอาโดนเอาเรียบร้อยเฮ้ยไม่ยังอยู่ นี่มันจูโคตรเก่งเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาก็ให้ ดูดิดูมันดิ เฉยๆไปเฉยๆไปแบบนั้นแหละเพื่อนแบบนั้นแหละ สวย เฮ้ยพวกนี้งงหาไม่เจอ หาไม่เจอ เฮ้ยดู ดูนะ อยู่ข้างหลังอะ อยู่ข้างหลังอะไปแล้ว เฮ้ยนี่แม่งโคตรกวนเลยคุณผู้ชมเอาเรียบร้อย นั่นคือความหวังของเราแท้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุกมานานขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว <laughs> สนามเด็กเล่น โอเค เป็นคนซ่อนด้วยคุณผู้ชม เป็นจักรยานว่ะ ชิปแล้ว ถ้าผมกดเปลี่ยนจะเป็นอะไรวะคุณผู้ชมขอลองหน่อยดิสเก็ตบอร์ด ก็โอเคมั้งเดี๋ยวถ้าสเก็ตบอร์ดอะสเก็ตบอร์ด ตรงนี้ได้ไหมสเก็ตบอร์ดอยู่ใต้นี้ <laughs> อยู่ใต้นี้กูจะอยู่ใต้นี้ เดี๋ยว มาร์ฟนี่เนียนแน่นอน ดูผมนี่ <laughs> ใครมันจะมองว่าคุณผู้ชม แบบเดินมาปุ๊บนี่ดูนะเดินมามับ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เนี่ยมันก็มองไม่เห็นแล้วเว้ยผมว่าเนียนผมว่าเนียน <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ดูมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว ผมว่าผมรอดนะเว้ย <laughs> วิ่งหาอะไรเลยดูดิ ใจไอ้จักรยานโดนไปแล้ว ผมต้องรอดเว้ยผมว่าผมรอด แน่ๆเลยฮะผมรอดดิแล้วมีกอซิลล่าอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยรอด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  มันผ่านไปแล้ว มันไม่เห็นผมจริงด้วยเว้ยไอ้แผนนี้โคตร work อย่านะอย่านะ อย่านะเพื่อนอย่านะ โอเค เฮ้ยมันไม่เห็นผมว่ะ <laughs> ของจริงว่ะ มันไม่เห็นผมเลย <laughs> ของจริง โอ้ยกูอย่างฮาเลยมันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผมเลย เอาเด้อหาให้ตายวันนี้ก็หาไม่เจออ่ะ เนี่ย วางนิ้วเนี่ยไม่ต้องขยับแล้วเนี่ยขยับแค่แบบมุมมองเฉยๆเนี่ยอะ แอบไปส่องเพื่อนหน่อยสิอันคุง <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ มาเล่นเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ที่ไอ้มากระดกนี่พวกคุณสึกไม่เห็นกันเหรออยู่นี่เนี่ยนะ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> แล้วมันมาแอบตรงที่เกิดดูดิอย่างกวนอ่ะเอ้า ผมโดนเฉยเลยว่ะโถ่เอ้ย ขนาดเนียนเนี่ยเอา แพ้เฉยเลยอะไรวะ <laughs> โอ้โหด่านนี้ <laughs> ด่านนี้ด้วยคุณผู้ชมโคตรกว้าง น่าจะมีที่แอบดีอยู่แล้วเนี่ย อ้าวผมได้เป็นคนหาเฉย โอเค เขาจะอยู่ไหนกันได้วะคุณผู้ชมเอ๊ะ <laughs> นี่อะไรนี่ อ้าวเต้นได้ด้วย อะไรวะเนี่ย ขอลองสักหมัดเลยวะหมับเอ้า อะไรวะเดี๋ยว เฮ้ยนี่เดาเนี่ยคุณผู้ชม ผมไม่นึกว่า โอ้ยอะไรวะผมไม่นึกว่ามันจะใช่เว้ยเดาเสือก โอ้ยลิ้นผ่านแล้วเนี่ยเดาแม่งเสือกถูกเฉยเลยอะไรวะ มาวะเดี๋ยวผมว่าผมต้องเจออีกสักตัวแล้วล่ะเดี๋ยว หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ เป็นกล่องปะวะคุณผู้ชมไม่ใช่กล่องดิหมายถึงถังน้ำเนี่ยใช่ปะ ขอสักหมัดได้ไหมเนี่ยไอเนี่ยมันแปลกๆอะไอถังเนี้ย มับ ไม่ใช่ว่ะ นี่เหรอ ใช่ดาบปะ มันมีดาบไหมวะเมื่อกี้ผมก็ลืมดู เอาไงวะเดี๋ยว มับเขาให้ไม่ใช่อีก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงหนีไม่พ้นละ เอายังไง นี่ไง <laughs> ไม่ยอมขยับก็โดนสิจ๊ะ แหมเมื่อกี้ขยับต่อหน้าเลยนึกว่าเนียนเหรอฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ย มัดข้าวสาลีคำใบ้ มัดข้าวสาลีโอเค เดี๋ยวนะถ้ามัดข้าวสาลีอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แน่นอนเลย ต้องเป็นอะไรอันหนึ่งนี่แหละ แน่แน่ แน่แน่ไม่มีอันอื่นแล้ว เสร็จละเสร็จละขอสักหมัดนึงเถอะหมอ ไอ้ผมมาว่ะตาที่ผมมาว่ะใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ผมทายถูกไป3ตัวแล้วเนี่ย นี่คำใบ้คำใบ้คำใบ้ ถังซ้อนกัน เจอกันเจอกันถังซ้อนกัน นี่แน่ เออ มีไอ้นี่มันจำกัดนะคุณผู้ชมตีได้ถังซ้อนกัน ไม่ใช่ป่ะ ไหนว่าถังซ้อนกันถังซ้อนกัน
Come on.
นี่ไง <laughs> โดนไปดิ <laughs> นึกว่าเนียนเหรอ นี่ขอคำใบ้อีกขอคำใบ้อีก ราวตากผ้าโอเคสวย ไหนว่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ราวตากผ้า นี่เลย <laughs> เสร็จกูแน่ มับ มับก็ให้ ไม่ใช่เหรอ ราวตากผ้ามันจะมีอันไหนอะ นอกจากอันเนี้ย เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่เหรอ โอ้โห นิดเดียวคุณผู้ชมอ๋อไอ้นี่ <laughs> โอ้ดูมันมาเยาะเย้ยดูมัน <laughs> โอ้โห พลาดไปนิดเดียวเองหรอกเพื่อนเอ้ย โหแล้วนี่มันด่านอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วผมเป็นอะไรดิ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> เป็นตะกร้าว่ะ เป็นตะกร้าเนี่ยนะ โอ้จะรอดไหมเนี่ย ผมขอเปลี่ยนสิ่งของได้ไหมเปลี่ยนนะ แล้วเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรเอ้าฉันคืออะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มันควรอยู่ตรงไหนวะคุณผู้ชม มันควรอยู่ตรงไหนวะโอ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชมชิบหายแล้ว โดดได้ไหม ชิบหายแล้วคุณผู้ชมชิบแล้ว ตรงไหนได้วะเนี่ย ชิบแล้วชิบแล้วคุณผู้ชมชิบแล้ว เอ้ย สวยแล้วคุณผู้ชมผมแอบไม่ได้วะ โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มาดูนี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ ฉันวางรองเท้าเหรอ กล่องอะไรวะสีชมพู นี่มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย ดูมัน เรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเลย ฉันชื่อดอลล่า ทุกคนเรียก backpack เอาโดน เรียก backpack มึงไม่โดนเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย หลายจะเนียน หลายจะเนียนไปกูจะดูดิดูดิดูดิมันโดนไหมกูว่า กูจะว่าโดนไหม ผมว่ามันรอดนะเว้ย นี่แม่งโคตรเนียนอ่ะดูดิ แม่งรอดแน่ๆ เฮ้ย ขอให้รอดเพื่อนขอให้รอด มันไม่เห็นนะเว้ยคุณผู้ชม ดูดูดูมันไม่เห็นเว้ย มันไม่เห็น มันไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาบโอ้ย โถ่เอ้ยโดนซะงั้น ผมนึกว่ามันจะไม่โดนแล้วเนี่ยโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมซ่อนหาสุดฮาอย่าง Hide.io ถ้าคุณผู้ชมชอบหรือว่าอยากให้ผมแบบเล่นกลับมาเล่นอีกรอบนึงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะ โอเคไหมเผื่อแบบว่าผมว่างเว้นจากการอัดเกม Call of Duty Mobile เนี่ย ผมจะได้กลับมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโอเคนะ <laughs> ก็ถ้า แล้วก็ปืนใหม่คุณผู้ชม ปืนใหม่ในเกมCall of Duty Mobile เนี่ยที่เป็นปืน AR เนี่ยถ้าผมเก็บเลเวลถึงเมื่อไหร่นะของ Battle Pass เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูโอเคไหม <laughs> แต่คือแบบช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเก็บเวลสักเท่าไหร่เลยจริงๆ อันนี้ผมต้องขออภัยนะคุณผู้ชม ก็โอเค ในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผม และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามากดรับชม เข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยครับผมขอบคุณนะครับ โอเค ในวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรอีกแล้ว <laughs> ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้านะครับเพิ่ม